วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ทาง GGG เขาก็เพิ่งประกาศออกมาว่าทิศทางของ Path of Exile สอง จะเป็นยังไงต่อครับ รวมถึงมาเล่าให้ฟังด้วยว่า ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เกมเปิดเนี่ยเขาแก้อะไรยังไงไปบ้างนะครับ ก็เขาสรุปให้ฟังว่ามันมี แปด patch แล้วก็ สามสิบเอ็ด hotfix เนาะ ก็มีการแก้หลายอย่างเยอะแยะมากมาย ตัวอย่างเช่น quality of life เช่นเพิ่ม checkpoint อันที่เห็นชัดๆเลยเนาะ คือการเพิ่ม checkpoint ใน map เพราะว่ามันมีปัญหาว่า map เนี่ยมันใหญ่เกินไปมากเลยแล้วแบบบางทีเราพลาดมอน rare ตัวหนึ่งไป แล้วเราเดินไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ย การที่เราจะจบ map นั้นได้เราต้องเดินย้อนกลับมาเขาก็เลยเพิ่ม checkpoint มาให้นะครับ หรือจะเป็นการปรับ balance ต่างๆ เช่นไอตอนที่เกมเพิ่งเปิดใหม่ๆเนี่ย ถ้าทุกคนจำได้เนาะเขา nerf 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 ยับยับเลย เพราะว่า build บาง build เนี่ยมันโกงเกินไป จนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยจริงๆเขาบอกเลยนะว่า เฮ้ย เขาไม่สามารถ nerf ผู้เล่นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆได้แล้ว เพราะว่าผู้เล่นเนี่ยจะเลิกเล่นไปซะก่อนนะ ซึ่งมันก็น่าปวดหัวเนาะ ถ้าเราเล่นบิวหนึ่งไป ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งเล่นไม่ได้ต้องเปลี่ยนบิว ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งบิวที่เปลี่ยนไปเนี่ยเล่นไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างงี้เนาะเขาก็เลยหยุดไปแล้วทาง GGG เขาก็บอกว่า เฮ้ย การปรับ balance ที่จะ nerf เยอะๆ หรืออะไรแบบนี้เนี่ย เขาจะทำใน patch ใหญ่ๆ ทีเดียวเลยอะไรประมาณนั้น นอกจากนั้นก็จะมีการพวกปรับ end game ต่างๆ เนาะ อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือการเพิ่มแสงใน Citadel ถ้าใครจำได้เมื่อก่อน ช่วงแรกๆหา Citadel หายากมากเลยครับ แต่ตอนนี้เขาก็เพิ่มแสงมาให้แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็มีอีกหลายอย่างมากมายที่เขาปรับที่ผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดเนาะ แต่ว่าทิศทางในเกมเนี่ยของ Path of Exile สอง ที่จะไปนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากทาง GGG เขาแชร์มาประมาณ สี่ ข้อเนาะ ข้อแรกก็คือ build ต่างๆ อืมคือตอนนี้เหมือน GGG เขาทราบแล้วแหละว่า build มันยังไม่หลากหลายมากพอนะครับ ก็ถ้าใครไปดู stream ของแต่ละคนเนี่ย ก็จะเข้าใจเลยว่าจะเจอแต่อ่าเจมลิงถือพลองเนาะประมาณนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะพระเก๊เหรอ <laughs> ประมาณนั้นแหละ ก็ถือเป็นปัญหาหนึ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวทาง GGG เขาก็คงจะปรับแก้เรื่องนี้มา ไม่ว่าจะเป็นการ buff skill ที่มันอ่อนๆ หรือไม่ก็อาจจะ nerf ไอ้พวกเนี้ยให้มันแบบมีเพดานที่ต่ำลงมาสักนิดนึงก็เดี๋ยวรอดูครับว่าเขาจะแก้ยังไง เรื่องที่สองคือเรื่องความน่าตื่นเต้นใน End Game ก็จะรวมถึงเรื่อง Unique ด้วยเนาะมันยังไม่มี Unique แปลกๆ ที่ทำให้เกิดเป็นบิวน่าตื่นเต้นให้เราได้เล่นกันอ่ะมันจะมีแต่แบบ Unique ไม่กี่อันที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้เนี่ย ทาง GGG เขาก็รับทราบปัญหาแล้ว และเดี๋ยวเขาน่าจะเอาไปแก้ ผมคาดหวังว่าใน patch ศูนย์จุดสองจุดศูนย์ เนี่ย มันจะมี unique ใหม่ๆ เข้ามาให้เราได้ลองเล่นกัน อาจจะมาจาก poe หนึ่ง ก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกันแหละ แต่ยังไงก็ได้ขอให้แค่มันเป็น unique ที่สามารถทำให้เราเล่นบิวแปลกๆได้ ผมก็โอเคหมด อ่ะต่อไปเรื่องที่สามครับ เรื่องที่สามก็คือเรื่อง balance ไม่ใช่เรื่อง progression ของ end game ครับ คือ end game เนี่ยถ้าใครได้ลองเล่นเนาะช่วงแรกๆอ่ะมันจะโอเค แต่ว่าช่วงกลางๆเนี่ยเราจะหลงทางนิดนึงอ่ะมันไม่รู้จะทำอะไรเลยอ่ะแล้วกว่าจะไปถึง tier สิบห้าเนี่ยมันเป็นเวลานานมากเลย แล้วมันก็ค่อนข้างน่าเบื่อด้วย เพราะว่า quest ที่มันให้ทำเนี่ยมันคือแบบลง tier หนึ่ง สิบ map ลง tier สอง สิบ map ลง tier สามสิบ map อะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะมันไม่มีความตื่นเต้นอะไรเลย ผมว่าส่วนมากถ้าเราจะเบื่อแล้วก็เบื่อแถวๆนี้แหละ แต่ถ้าเราผ่านมันไปได้จนถึง tier สิบห้าก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะซึ่งผมขออนุญาตเปรียบเทียบกับ Path of Exile หนึ่งละกัน ใน Path of Exile หนึ่งเนี่ยในช่วง end game เนาะช่วงต้นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ช่วงกลางๆเนี่ยมันจะมีให้สู้เหมือน mini boss อย่างเช่น map ประมาณ tier เจ็ด tier แปดงี้เหรอ น่าจะเจอ mini boss แล้ว แล้วก็ไปเจอบอสใหญ่อีกทีที่เป็น quest นะ ไม่ต้องฟาร์มอะไรเพื่อที่จะมาสู้มันเลย เป็น quest ตอนประมาณ tier สิบสี่ สิบห้า สิบหก อะไรประมาณเนี้ยอ่ะก็จะเห็นว่าในช่วงกลาง end game แล้วก็ในช่วงปลาย end game เนี่ยมันก็จะมีบอสสองตัว รอเราอยู่ให้เราไปสู้กับมันอะไรประมาณนี้ แต่ว่าใน poe สองเนี่ยมันยังไม่มีและผมคิดว่าเขาเห็นปัญหาแล้ว เขาก็อาจจะหาวิธีการแก้ แล้วก็เพิ่มความตื่นเต้น เปลี่ยน quest นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อันนี้ผมเดาเองนะ เพื่อให้มันตื่นเต้นขึ้นในช่วง end game ครับ ข้อสุดท้ายที่เขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีก็คือไม่มีอะไรที่แบบเท่ๆใน end game เลย ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาหมายความว่าอะไรในคำนี้นะ แต่มันก็จริงครับ ใน Path of Exile สองเนี่ย end game จะค่อนข้างเป็นการฟาร์ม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 แล้วก็จบอะไรเงี้ย มันไม่มีการแบบลุ้น item drop อะไรที่น่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนใน poe หนึ่ง ที่ในหลายๆ mechanic เนี่ยมันจะมี item drop ให้เราเหมือนลุ้นหวยประมาณนึงอะได้อยู่ แต่ใน poe สอง มันค่อนข้างตรงไปตรงมา แล้วก็ถ้าจะลุ้นให้เรา drop กระจกเนี่ยมันก็คงจะยากเนาะเออผมคิดว่าปัญหานี้คงโดนแก้ถ้าเขาเพิ่มของพวก item ต่างๆ ที่น่าสนใจมาในเกมเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นแล้วแหละครับ อีกหลาย ๆ อย่างที่เขาไม่ได้จะทิ้งนะครับ นั่นก็คือการแก้เรื่องเกม crash ต่างๆ ตอนนี้เขากำลังทำงานร่วมกับ Microsoft แล้วก็ Nvidia อยู่ในการช่วยแก้ปัญหาเรื่อง crash ต่างๆ ให้มันมีน้อยลงนะครับ อ่ะแล้วเขาก็บอกว่าไอ้เรื่องการ mapping ช่วง end game เนี่ยมีอีกหลายอย่างที่จะต้องพัฒนาเพิ่มเลย แต่เขาไม่ได้บอกมาว่าจะเป็นยังไง แต่ก็ทุกๆ patch คงจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆแหละ แต่สำหรับ patch ศูนย์จุดสองจุดศูนย์ เนี่ยทาง GGG เขาก็ยังไม่ได้มีแผนนะครับว่าจะปล่อยออกมาให้ได้เล่นกันเมื่อไหร่ แต่ว่าแผนตั้งต้นของเขาเลยเนี่ยเขาตั้งใจว่า poe สอง เนี่ยทุกๆ สามถึงสี่ เดือนควรจะมีคอนเทนต์ใหม่มาให้เราได้เล่น ซึ่งถ้านับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาที่เป็นเวลาที่ poe สอง มันเปิดมาให้เราเล่นเนาะก็จนถึงตอนนี้ประมาณ สี่ เดือนแล้ว ผมคิดว่าช่วง ต้นๆกลางๆมีนาเราควรจะคาดหวังอะไรบางอย่างได้แหละ แต่เดี๋ยวก็รอดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเขาคงพยายามจะประกาศออกมาให้ได้ไวมากที่สุดนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้มาพูดถึงประมาณ สอง อย่างแล้วกันที่ผมรู้สึกว่า จี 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 เขาไม่ได้พูดถึงในโพสต์นี้เลย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้เรื่องนี้ไหม เรื่องแรกคือเรื่องการ craft ครับ คือการ craft ใน poe สอง มันค่อนข้างตรงไปตรงมาเกินไปเนาะ ไม่ได้มีการ craft ที่แบบให้เราได้แก้ไอเทมเป็นไปอย่างที่เราต้องการเลย ก็คือมันจะเป็นเส้นตรงเลย สมมุติเรามีไอเทมสอง mod เนี่ย เราก็สามารถทำให้เป็นสาม mod สี่ mod ห้า mod หก mod อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่สามารถกลับมาแก้มันได้ มันเหมือนการเล่นสล็อตเล่นหวยมากกว่าการ craft ก็เขาไม่ได้พูดถึงตรงนี้ว่าเขาจะแก้มันยังไง แต่ส่วนนี้ผมเชื่อนะว่า หลังจากที่เขาเพิ่มคอนเทนต์เข้ามาเรื่อยๆเนี่ย การ craft ตรงเนี้ยมันจะน่าตื่นเต้นมากขึ้น คือมันจะเข้ามากับ พร้อมๆพวกคอนเทนต์ใหม่ๆต่างๆนั่นแหละ แต่ว่ามันน่าจะใช้เวลาอย่างน้อยๆแบบ ครึ่งปีหนึ่งปีสองปีอะไรแบบเนี้ยถึงจะดีขึ้นก็อืมเป็นสิ่งที่ผมกังวลเพราะว่าเขาไม่ได้พูดถึงในนี้เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้อะไรมันไหม อย่างที่สองเลยคือเรื่อง economy ครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยลีกของ poe สองเนี่ยมันก็เปิดมานานแล้วเนาะ แล้วไอเทมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มไม่มีคนขายแล้ว แล้วก็ไอเทมบางอย่างก็มีราคาแพงประมาณนึงแล้ว แล้วก็บางอันก็อาจจะราคาเฟ้อราคาไม่สมกับความเป็นจริงอะไรแบบเนี้ย ก็ผมไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกับมันเหมือนกันนะ สิ่งที่ผมคิดว่าจะเกิดขึ้นคือ patch ใหญ่ๆเนี่ยมันควรจะ reset ลีกให้เป็นลีกใหม่เหมือนซีซั่นใหม่อะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วเราก็ไปเล่นใหม่ด้วยกัน เริ่มใหม่ reset economy ใหม่ เศรษฐกิจใหม่หมดอะไรประมาณเนี้ย เออ แต่ว่าเขาไม่ได้พูดถึง เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่มั่นใจว่า เขาจะมีการ reset ลีกไหม คือผมเข้าใจนะ อาจจะมีหลายคนที่แบบไม่ได้เล่นเกมแนวที่ต้องเริ่มซีซั่นใหม่บ่อยๆอย่างเงี้ย แล้วอาจจะไม่เข้าใจเวลาที่มันมี reset ว่าแบบทำไมเราต้องเล่นใหม่ ซึ่ง ผมว่า จี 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 ก็คงเข้าใจเหมือนกันถึงปัญหานี้ การที่ reset เราให้คนเริ่มใหม่เนี่ย มันอาจจะมีปัญหาตอนที่แบบคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเนี่ย จะต้องมาเล่นใหม่มันก็หัวร้อนอะเนาะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันแหละครับว่าทาง จี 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 เขาจะเอายังไง สุดท้ายนะครับ ผมรู้สึกว่า Path of Exile สอง ก็ยังไปในทางที่ดีอยู่สำหรับ ทิศทางที่เขาประกาศออกมาเนี่ย ก็เกือบจะครบทุกอย่างเลยที่ผมอยากให้เขาแก้ มีแต่สองเรื่องนี้แหละที่ผมพูดไป ยังไงก็เดี๋ยวรอ patch ศูนย์จุดสองจุดศูนย์ กันแหละ ผมคิดว่าคงมีอะไรเปลี่ยนเยอะ อะไรที่เคยเล่นได้อาจจะเล่นไม่ได้แล้ว อะไรที่เคยโหดมากๆ อาจจะไม่ค่อยโหด ก็น่าจะมีการสิ่งที่เรียกว่า Meta Shift เกิดขึ้น แล้วถึง ศูนย์จุดสองจุดศูนย์ เนี่ย เราน่าจะได้เห็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจกว่านี้มากขึ้น แล้วก็ทาง จี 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 เนี่ยเขา พยายามที่จะดึงคนกลับมาเล่นใน patch ศูนย์จุดสองจุดศูนย์ ให้ได้มากที่สุดจากโพสต์ของเขานะเขาบอกว่าแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น patch ที่น่าจะใหญ่ประมาณหนึ่งเลย แล้วผมก็ตื่นเต้นมากไม่ไหวแล้ว อยากรู้แล้วว่า patch ศูนย์จุดสองจุดศูนย์ มันจะมีอะไร ก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันครับ ตอนที่เขาประกาศออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำสรุปให้ฟัง สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องลาไปก่อนก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย